สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Airfoil นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าเป็นผู้รู้เกี่ยวข้องกับอากาศพลศาสตร์ แต่ว่าก็พอที่จะมีความรู้แล้วก็มีไอเดียที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เข้าใจว่าคนที่กดเข้ามาดูวิดีโอเนี้ยน่าจะสนใจในเรื่อง Airfoil ของเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับผม Airfoil เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ ผมขออนุญาตพูดให้เข้าใจง่ายๆตรงนี้นะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกไปมากสำหรับมือใหม่เดี๋ยวมือใหม่จะไม่เข้าใจ Airfoil ก็คือรูปร่างลักษณะของปีกเครื่องบินนั่นเองนะครับซึ่งมันมีรูปร่างลักษณะหลายแบบมาก แล้วทีนี้คำถามก็คือ Airfoil มีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบคร่าวๆนะครับอย่างเช่น Airfoil ตัวนี้นะครับถ้าเกิดดูลักษณะนะครับมันจะมีจุดแรกนะครับเขาเรียกว่าขอบด้านหน้า ถ้าเกิดว่าจะเรียกไปทางศัพท์คำศัพท์เลยเขาเรียกว่า leading edge นะครับหรือว่าขอบด้านหน้า แล้วก็ขอบด้านท้ายนะครับเราจะเรียกว่า trailing edge นะครับสำหรับความยาวของ Airfoil นะตั้งแต่ด้านหน้านะครับนั่นก็คือ leading edge จนมาถึง trailing edge เนี่ยนะครับบริเวณตรงเนี้ยเราเรียกว่าคอร์ดนะครับนั่นก็คือมันจะเป็นความกว้างของปีกนั่นเองนะครับซึ่งไอความกว้างของปีกเนี่ยมันจะมีความสำคัญในการเอาไปคำนวณเพื่อที่จะไปหาว่าปีกเนี่ยนะครับควรจะยาวเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือจะเอาความกว้างตรงนี้ไปคำนวณ แล้วก็จะสามารถนำไปคำนวณกับความยาวของลำตัวของเครื่องบินบังคับของเราได้ด้วยนะครับซึ่งผมเคยทำวิดีโอแนะนำไปแล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับในใต้ช่องคำอธิบายตรงนี้ได้เลยนะและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับนั่นก็คือตั้งแต่ด้านล่างจนมาถึงด้านบนนะครับเราจะหาจุดที่มันหนาที่สุดของปีก ซึ่งมันจะเป็นจุดที่เราเรียกว่า thickness นะครับนั่นก็คือเป็นจุดที่มันหนาที่สุดนะครับซึ่ง Airfoil แต่ละตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีจุดที่หนาที่สุดเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับตำแหน่งของจุดที่หนาที่สุดของ Airfoil เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเอง ทีนี้คำถามต่อมาก็คือไอ Airfoil เหล่านี้นะครับมันมีผลยังไงกับเครื่องบิน ตอบง่ายๆตรงนี้เลยนะครับไอ Airfoil เนี่ยนะครับมันมีผลกับแรงยกนั่นก็คือมันสร้างแรงยกนั่นเองนะครับซึ่ง Airfoil ที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะส่งผลต่อแรงยกที่แตกต่างกัน แต่ทีนี้คำถามต่อมาก็คือเอ๊ะแล้วอย่างอื่นนะมีผลต่อแรงยกไหมนะครับมีนะครับนั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นมุมประทะหรือว่า angle of attack อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมยกตัวอย่าง Airfoil ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเราตั้งด้านหน้ากับด้านท้ายเนี่ยให้อยู่ในแนวระนาบของพื้นโลกในลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้คือมุมปะทะมันจะเท่ากับ0นะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำการเปิดมุมปะทะตรงนี้ขึ้นเปิดขึ้นอย่างนี้นะครับพอเปิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับลมที่มันไหลผ่านมาเนี่ยนะครับมันจะมาเข้าด้านล่างมากกว่าใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้มันเกิดการดันเครื่องบินเนี่ยให้มันลอยขึ้นหรือว่าดันปีกเครื่องบินเนี่ยให้มันยกขึ้นแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้มันก็จะมีผลต่อแรงยกเหมือนกันนะครับมุมปะทะถ้าเกิดว่าพูดยากๆมันก็คือ มุมระหว่างความเร็วอากาศกับคอร์ดนั่นเองนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าถามว่ายิ่งมุมปะทะยิ่งมาก มันก็ยิ่งทำให้แรงยกสูงนะสิงั้นเราก็เปิดมุมปะทะมากๆ เราก็ไม่ต้องไปสนใจ airfoil อะไรเลยได้ไหม จะตอบว่าได้มันก็ได้นะครับ แต่ทำไมเราจึงต้องสนใจลักษณะของ airfoil เนื่องจากว่ายิ่งมุมปะทะเยอะนะครับ แรงยกมากขึ้นก็จริงนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือแรงต้านมันจะเยอะตามมาด้วยนะครับ พอแรงต้านเยอะๆมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้ airfoil ของเราเนี่ยมันเกาะอากาศไม่ได้นะครับ ซึ่งการที่ airfoil ของเราเนี่ยมันเกาะอากาศไม่ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเกิดอาการร่วงหล่น หรือเราเรียกว่าอาการ stall นั่นเอง และอีกอย่างถ้าเกิดว่าเราบอกว่าโอ้โหมอเตอร์ของเราแรงมากเลยนะครับ เราไม่สนใจหรอก airfoil มันจะเป็นยังไง มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาภาระนะครับไปไว้ที่เครื่องยนต์ของเราหรือว่ามอเตอร์ของเราอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ performance หรือว่าประสิทธิภาพของมอเตอร์ของเราเนี่ยมันถูกใช้มากเกินไปหรือบางครั้งบางทีเนี่ยมัน overload ไปมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็ได้นะครับ โอเค พอเรารู้แล้วนะครับว่า airfoil เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับรูปร่างลักษณะ airfoil ในแบบต่างๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกว่า airfoil ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยนะครับ มันจะเป็น airfoil บางส่วนเท่านั้นที่เราใช้ส่วนใหญ่ในงาน RC นะครับ airfoil แบบแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ airfoil ตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่า airfoil แบบสมมาตรนะครับหรือว่า symmetrical airfoil ก็ลักษณะตามรูปที่ขึ้นให้ตอนนี้เลยนะครับซึ่ง airfoil แบบนี้นะครับลักษณะของมันจะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะส่วนโค้งด้านบนเนี่ยนะครับกับส่วนโค้งด้านล่างเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับก็คือมันจะสมมาตรกันนั่นเองพอมันสมมาตรกันแบบนี้แล้วนะครับไอ airfoil ที่เป็นแบบสมมาตรเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เปิดมุมปะทะเนี่ยมันจะไม่มีแรงยก หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าไอ้เครื่องบินตัวนี้มี airfoil แบบนี้วิ่งไปในอากาศนะครับเขาก็จะไปตรงๆแบบนั้นแหละนะครับเขาจะไม่ทำให้เครื่องบินเนี่ยเกิดการลอยตัวขึ้นด้านบนนั่นเองนะครับซึ่ง airfoil แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มีแรงยกมันก็ต้องเปิดมุมปะทะนั่นเองนะครับซึ่งพอเปิดมุมปะทะก็อย่างที่บอกมันก็จะมีแรงต้านตามมาด้วย ซึ่ง airfoil แบบนี้ใช้ในงานไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเห็นใช้ในงานพวกเครื่องบินที่เขาใช้ในการบินแบบเครื่องบิน aerobatic plane นะครับ เพราะว่าไอ้ปีกลักษณะ airfoil ลักษณะแบบนี้นะครับในความเร็วเนี่ยนะครับมันจะอยู่ท่าไหนก็จะอยู่ท่านั้นเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ airfoil แบบแรก airfoil แบบที่2นะครับเราเรียกว่า semi symmetrical นะครับหรือ airfoil แบบกึ่งสมมาตรนะครับ airfoil แบบนี้นะครับด้านบนนะครับกับด้านล่างเนี่ยนะครับเกือบจะเท่ากันแต่ไม่เท่ากันสักทีเดียว ซึ่ง airfoil ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็น airfoil แบบกึ่งสมมาตรนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะครับพื้นที่ด้านล่างกับด้านบนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับแต่มันจะมีความใกล้เคียงกันนะครับซึ่ง airfoil แบบนี้ต่อให้ไม่เปิดมุมปะทะนะครับเขาก็มีแรงยกนะครับก็มักจะใช้กับพวก sport plane นะครับ airfoil แบบต่อมานะครับอันนี้เราใช้กันบ่อย airfoil ตัวนี้เราเรียกว่า flat bottom นะครับ flat ก็คือเรียบใช่ไหมครับ bottom ก็คือท้องเนี่ยมันจะมีลักษณะแบนนะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะ sensitive กับความเร็วมากนะครับ airfoil แบบนี้ เพราะมันจะส่งผลให้เกิดแรงยกค่อนข้างมากนะครับ หมายความว่าไง ก็คืออากาศที่ไหลผ่านด้านบนเนี่ยนะครับ มันจะไหลเร็วกว่าอากาศที่ไหลผ่านด้านล่างนะครับ พอด้านบนเนี่ยมีความเร็วอากาศไหลเร็วกว่านะครับ ด้านล่างมีความเร็วอากาศช้ากว่าเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดแรงยกอย่างมากนะครับ แรงยกก็จะค่อนข้างสูง และผมบอกไปว่ามัน sensitive กับความเร็วยังไงนะครับ ยิ่งความเร็วเครื่องบินมาก อากาศก็จะไหลเร็วขึ้น และความต่างระหว่างด้านบนกับด้านล่างยิ่งมาก ก็จะส่งผลให้เกิดแรงยกค่อนข้างมากนะครับ ไอ้ airfoil แบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยใช้กับพวก RC plane เลยนะครับ พวกเครื่องบินเทรนเนอร์ เครื่องบินฝึกหัดทั่วไปนะครับ และอีกอย่างนะครับ airfoil แบบนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะครับ ท้องมันเรียบใช่ไหมมันตัดง่ายนะครับ airfoil แบบต่อไปนะครับ Cambered Airfoil นะครับ ซึ่ง airfoil ที่ผมมีนะครับก็จะเป็น airfoil ตัวนี้นะครับ สังเกตก็คือด้านบนเนี่ยมันจะโค้งแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างมันมีลักษณะเว้าขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ ลักษณะการโค้งเว้าเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ การที่มันโค้งเว้าแบบนี้นะครับ มันส่งผลให้เกิดแรงยกที่ปีกเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ มักจะใช้กับเครื่องบินที่ทำการบินแบบช้าๆนะครับ นั่นก็คือพวกเครื่องบิน slow fly อะไรแบบนี้นะครับ แบบเครื่องบินที่แบบว่าจะบินช้าๆ แล้วก็แรงยกเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ airfoil แบบนี้เหมาะสมนะ airfoil แบบต่อมานะครับ เขาจะมีลักษณะแบนแบบนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ แบบนี้เขาเรียกว่า airfoil แบบแผ่นแบนนะครับ หรือว่า flat plate airfoil ลักษณะแบบนี้เนื่องจากว่ามันไม่มีส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรนะครับ เมื่อต้องการได้รับแรงยกหรือว่าสร้างแรงยกเนี่ยเขาก็ต้องใช้การเปิดมุมปะทะ ก็คือต้องใช้มุมปะทะเพื่อช่วยในการสร้างแรงยกนะ airfoil แบบนี้นะครับก็เหมาะกับเครื่องบินที่ต้องการความเร็วที่สูงนะครับ เพราะว่าแรงยกที่น้อยเนี่ยนะครับต้องใช้ความเร็วนั่นเองนะครับ airfoil แบบนี้ก็จะตอบโจทย์กับเครื่องบินที่มีความเร็วสูงนั่นเอง และใน airfoil เนี่ยนะครับหลายๆ คนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะนอกจาก airfoil แล้วมันมีอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่บริเวณท้ายของ airfoil นะครับในเครื่องบินหลาย ๆ แบบมันก็คือ flap นั่นเองนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของ flap กันนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงอยากจะเพิ่มเติมในส่วนไหนตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นให้ความรู้เพิ่มเติม หรือว่าแก้ไขในส่วนที่ผมอาจจะพูดคลาดเคลื่อนไปได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปความรู้เกี่ยวข้องกับเครื่องบินบังคับแบบนี้มาให้รับชมบ่อยๆ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถไปสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับลิงก์อยู่ภายในช่องคำอธิบายสำหรับวิดีโอนี้นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Airfoil เนี่ยนะครับก็น่าจะจบลงเท่านี้เดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ